โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นจักรยานนะคะ เราจะไปบางกอกทรีเฮาส์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ ที่ได้รับความนิยมของทั้งไทยและชาวต่างชาติเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะเลียบเลาะนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไป อ่ะ เชิญค่ะ go ahead เลย ปั่นจักรยานไปเลยนะคะ เลียบเลาะ สะพาน เล็กๆนะคะ ไปตรงนี้ อารมณ์เหมือนเป็นป่าชายเลนเลยนะ เพราะว่าเนี่ยก็คือเป็นน้ำ เป็นแม่น้ำนะคะ ที่มีน้ำเนี่ยมาบรรจบถึง3น้ำด้วยกัน ก็จะมีน้ำจืด น้ำเค็ม แล้วก็น้ำกร่อย พอฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีการทำเกษตรนะคะ พืชสวน พืชนา พืชไร่ มีการปลูกกล้วยนะคะกำลังเติบโต บางกอกทรีเฮาส์นะคะ เลี้ยวขวา อันนี้ ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ คุณลุงวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ที่เขาอุตส่าห์แนะนำนะคะ เขาบอกว่าควรมาที่นี่เพราะว่าเป็นสถานที่พบปะของไทยแล้วชาวต่างชาตินะคะ บรรยากาศดีมากๆ เป็นร้านแบบคาเฟ่นะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ ที่บรรยากาศดี ค่ะ แล้วเราก็ปั่นไปเรื่อยๆ ไปแล้ว PM ไปแล้ว บางกอกทรีเฮาส์ Are you hungry? บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เหมือนเรากำลัง อยู่ในป่าชายเลนเลย นี่นะเป็นต้นปาล์ม ป่าชายเลน บรรยากาศเนี่ยเย็นสบาย แล้วฝนก็ตกปรอยๆหน่อยนึง พอให้ ฝนก็ตกปรอยๆหน่อยนึงพอให้คลายอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ นี่นะเอาไม้มาทำเป็น รั้วนะคะ ให้ความรู้สึก เหมือน อยู่ในบาหลีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย มันอยู่ชายทะเลเลย ใครจะคิดว่าเป็นทะเลน้ำจืดนะคะ ในนี้ก็ทำเป็นเขื่อน What happened? เป็นยังไงคะ เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนเลย อยู่ในป่าดงดิบป่าอเมซอนเลยนะคะ เขาทำทางให้ทั้งคนเดินแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ เลียบเลาะ บริเวณชายฝั่ง <laughs> มาแล้วค่ะ I'm coming ถึงบ้านอุ้ยตายตาย จุดแลพานคร บ้านธูปหอม บ้านลูกหอมอีก1 กิโล Turn right.
Right. Same, go back.
New different. It has herbs. Smell herbs of in home. ไปไปไปเลี้ยวขวา Turn right. บ้านธูปหอม good. Take photo with together for you หรือ for me? How? Like this? บรรยากาศดีมาก ๆ เลย คุณแม่จ๋าบ้านธูปหอมปิดหรือยังคะ ไปได้ไหม
น่าจะปิดแล้วนะ 4 โมงครึ่งแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวหนูลองปั่นกลับไปก่อน ต่อไปนะคะเรามาถึงวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพรแล้วค่ะ แต่นี้น่าจะปิดแล้ว เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย3แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราแค่อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง มาแล้วก็มาสัมผัสให้ถึงที่เลย ปิดหลายที่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าได้ปั่นจักรยานชมวิว ชมบรรยากาศ อยากให้เพื่อนๆได้ enjoy นะคะ กับคลิปวิดีโอเหล่านี้ ก็เลยอยากจะพามาลุยมาเลาะให้สุดทุกที่เลย Turn left. Closed. Oh, it's a shame. ถึงแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ว่าปิดแล้ว ปิดแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบางกอก Tree House แล้วนะคะ จะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ที่เขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศข้างในแล้วก็ลองสั่งอาหารมาทานกันดูเนาะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ อ้าว Are you the owner of this restaurant?
Yes, please
<laughs> Okay,
come
can you recommend the most popular menu?
here.
Yes. อันนี้ I think he is owner.
You can ask the dog before.
Hmm?
You can ask the dog.
Yeah. Ask him.
You can see the menu. Yeah, this menu.
นี่มีเมนูแบบแนวฮาลาลไหมฮาลาลเหรอ Do you want to eat ฮาลาลเหรอ
No, I can't see, but
โอ้ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยนะคะ พายุเข้า โอ้เรามาถึงเราพักที่ศาลาพอดีเลย และเรือขนส่งสินค้านะคะ ก็กำลังเดินทาง ฝนตกหนักเลย เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งให้ฝนหยุด เดี๋ยวเราต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้ฝนหยุดกว่านี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราใช้บริการเรือข้ามฟากตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะอันตราย แล้วตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือข้ามฟากนะคะ เพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะคะ เราจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อที่จะไป BTS อ่อนนุชนะคะ หรือไม่ก็บางนานะตอนนี้อยู่บริเวณบนเรือนะคะ ท่าเรือบางน้ำผึ้งที่เรา เดี๋ยวเราจะไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ต่อ เพื่อที่จะไป BTS อ่อนนุช คุณพี่สองคน ไปคันเดียวกันได้ไหม
สอง ได้มาเลยครับ
BTS อ่อนนุชกี่บาท
คนละ70 บาทครับ
ว่าทำไมคือแพงจัง หนูนั่งมา20
โอ้ย
บาทเองอะ
อ่อนนุชหรือบางนา
บางนา
โอ
งั้นไป้บางนาดีกว่า เอ้าอ่อนนุชไกลกว่าเหรอ
อ่อนนุชนู่น
อ๋อเหรอ งั้นไปบางนาไปใกล้ๆ
บางนาคนละ 25ครับ
หรอทำไม20 บาทไม่ได้นี่ หนูนั่งมาคนละ 20
เพราะว่าราคามันไม่เหมือนกันครับ
หรอ
ครับผม
อ่ะโอเค
ไปมา
Same same in the morning <laughs> ได้ I can ไปเหมือนเดิมนะคะ
About your
โอเค